สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เปิดเข้ามาชมคลิปพี่เอแต่งหน้านะคะ วันนี้พี่เอก็จะมาแต่งหน้าใสๆไปงานให้ดูกันนะคะ ค่ะเริ่มแรกพี่เอจะลง ไพรเมอร์ของซีตราไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วย รองพื้นของเลฟลอนนะคะ พี่เอก็จะแตะรองพื้นให้ทั่วหน้าแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ค่ะสำหรับนางแบบของเราในวันนี้ ก็คือน้องจูนนะคะ น้องจูนเป็นพรีเซนเตอร์ของสถานเสริมความงาม V-Part Clinic นะคะ ซึ่งวันนี้น้องจูนไปออกบูธของ V-Part Clinic ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วพี่เอก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์ของนานะคะ ค่อยๆ tap นะคะ ให้สีสม่ำเสมอกันนะคะ ค่ะแล้วพี่เอก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะสำหรับแป้งที่พี่เอเลือกใช้เป็นแป้งของเลฟลอนนะคะ สี Translucent เบอร์ 1 นะคะ การลงแป้งก็เหมือนที่พี่เอบอกทุกครั้งนะคะ ใช้วิธีกดให้ทั่วหน้านะคะ อย่าถูอย่าลากค่ะ เมื่อแป้งเสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะใช้ ไพรเมอร์ตาลงนะคะ ใช้ไพรเมอร์ของ Too Faced ค่ะ กดให้ทั่วเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะมาเขียนใต้ตาค่ะ ด้วยดินสอของ Intuit นะคะ สี Dark Brown ค่ะ แล้วพี่เอก็จะมาเอาแป้ง แตะเอาไว้ตรงบริเวณใต้ตาค่ะ เพราะว่ากันอายแชโดว์เลอะลงใต้ตานะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะลงสีอายแชโดว์ค่ะ หลังจากที่ไพรเมอร์ตาเสร็จแล้วนะคะ สีอายแชโดว์ที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้เป็นของ Sleek นะคะ ค่ะสำหรับโทนสีที่พี่เอใช้แต่งน้องวันนี้นะคะ ก็เป็นโทนสี earth tone นะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลเป็นหลักค่ะ พี่เอก็จะเกลี่ยสีน้ำตาลให้ฟุ้งๆนะคะ จิกหางตาเล็กน้อยค่ะ อายแชโดว์ของสลีกนะคะ จะชอบตกลงบริเวณใต้ตานะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้พี่เอต้องใช้แป้งมาโปะไว้ตรงบริเวณใต้ตาก่อนนะคะ เพราะกันมันเลอะค่ะ การแต่งหน้าในแบบนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในการรับปริญญาได้ในการออกงาน หรือในโอกาสพิเศษต่างๆนะคะ สีตาเสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะกรีดขอบตาด้วยอายไลเนอร์ของคอสลุกนะคะ สีที่พี่เอเลือกใช้เป็นสี Dark Brown นะคะ สีน้ำตาลค่ะ กรีดทั้งสองข้างนะคะ โดยพี่เอจะเว้นหางไว้ก่อนนะคะ เพราะหางตาพี่เอชอบลากทีหลังนะคะ เพื่อที่จะเล็งสองข้างให้เท่ากันได้ค่ะ ลากวิงขึ้นเล็กน้อยนะคะ เล็งสองข้างให้เท่ากันค่ะ แล้วก็ขีดให้เชื่อมกับอายไลเนอร์ที่เราวาดไว้ค่ะ เสร็จจากกรีดอายไลเนอร์นะคะ พี่เอก็จะลง inner liner ค่ะ แล้วก็จะดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่พี่เอเลือกใช้เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ ปัดทั้งขนตาล่างและขนตาบนนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะติดขนตานะคะ สำหรับขนตาที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้เป็นขนตาบอกต่อนะคะ เบอร์ W2 นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เอก็จะร่างโครงคิ้วนะคะ โดยพี่เอใช้ดินสอของจีนนะคะ เป็นดินสอปอกค่ะ มันจะเป็นดินสอที่มีเชือกอยู่เส้นหนึ่งนะคะ แล้วเราเวลาดินสอเราสั้น เราก็ดึงเชือกแล้วก็ปอกออกค่ะ สีที่พี่เอเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ใช้ร่างโครงคิ้วค่ะ สำหรับการแต่งหน้าในวันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบใสๆออกงานนะคะ เป็นสี earth tone ค่ะ เน้นความสุภาพของสีนะคะ ค่ะ เมื่อร่างโครงคิ้วเสร็จแล้ว พี่เอก็จะตามด้วยอายแชโดว์คิ้วของอีลามาสกานะคะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ ตรงหัวคิ้วพยายามไล่ให้อ่อนนะคะ อย่าให้เข้มนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะไล่สันจมูกนะคะ โดยพี่เอใช้สี contour ของคาทิสค่ะ แล้วก็ปัดเศษแป้งที่เราได้โปะไว้ออกนะคะ และตามด้วยมัสคาร่าคิ้วของ Maybelline ค่ะ ปัดแก้มค่ะ ให้เป็นสีชมพูละเรื่อละเรื่อนะคะ ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่สนใจจะเรียนแต่งหน้ากับพี่เอแบบตัวต่อตัวนะคะ ตอนนี้พี่เอเปิดสอนแล้วนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เอจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในกล่องอินโฟด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะคะ เพื่อติดตามข่าวสารจากพี่เอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพี่เอก็จะทาลิปสติกนะคะของ Bobbi Brown สี Bikini Pink 8 ค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะมา contour หน้านะคะ โดยใช้สี contour ของ Catrice ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับหน้าโดยใช้ไฮไลท์ของ Too Faced นะคะ ปัดบริเวณที่เป็นจุดตกกระทบของแสงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะมาทำผมนะคะ โดยการแบ่งผมครึ่งหน้าแล้วก็ครึ่งหลังนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะม้วนผมนะคะ ค่ะ ม้วนผมเสร็จพี่เอก็จะยีเพื่อที่จะตีโป่งทำให้หัวน้องทุยขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บผมสองข้างนะคะ โดยการจับบิดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มงกุฎให้น้องค่ะ ถูกใจไม่ถูกใจอะไรยังไงเข้ามาติชมกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่เอจะพยายามเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยน่ารักไหมล่ะคะ